ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2568 เวลา 10:30 น.ณ ที่ห้องประชุมชั้น 3 สภ.ภูพิงค์ราชนิเวศน์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจโทกฤตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 แถลงข่าวการจับกุมกลุ่มขบวนการลักลอบค้าอาวุธสงคราม ขยายผลรวบยกแก๊ง
10 กระบอก เครื่องยิงลูกระเบิด M79 จำนวน 14 กระบอก พร้อมอาวุธปืนและก็เงินนะครับ สืบเนื่อง วันที่ 22 นะครับ ช่วงเที่ยง ระหว่าง ต้องสงสัยขับผ่านจึงเรียกหยุดให้ตรวจ ปรากฏว่าหลังรถเนี่ย นะครับ ในถุง กระสอบมีปืน M16 นะครับ ทั้งสิ้น 10 กระบอก เครื่องยิง ลูกระเบิด ปืนทั้งหมดเนี่ย เป็นอาวุธปืนสงครามใช้ในการสงครามทั้งสิ้นจับกุมผู้ขับขี่ แล้วก็คนนั่งมาด้วย 2 คนเป็นไทยใหญ่นะครับ ผมเอากลุ่มผู้ส่งปืนก่อนนะครับ มีการมาเปิดห้องนอนค้างคืนก่อนล่วงหน้าเนี่ย จำนวน 2 ห้องนะครับ ปืน M16 10 กระบอก นะครับ ผู้ส่งเนี่ย เป็นไทยใหญ่เหมือนกันชื่อนาย มอนหารอายุ 37 ปี นะครับ เป็นไทยใหญ่แต่ว่าเช็คตามทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่เชียงใหม่เราอยู่สันทราย นะ โรงแรมเดอะบีชแล้วก็มีคนกลางคอยประสานงานนะครับ ชื่อนายสมศักดิ์นะฮะ เป็นไทยใหญ่เหมือนกันบ้านอยู่เชียงใหม่นะครับ ตอนเย็น ไปตามจับนายอมรเทพผู้ส่ง นายเดชพล นะครับ ที่ขน M79 มาจากกรุงเทพได้ตามไปได้ที่กำแพงเพชร นะครับ ในรถได้รถ คันที่มาส่งก็คือมิวเอ็กซ์นะครับ เงินที่ได้รับจากการขาย M79 จำนวน 2 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีวิทยุสื่อสาร ของ ทางราชการ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งเป็นใช้โน้ตบุ๊กทางการ อาวุธพิเศษ ของ M79 เนี่ยมาจากกรุงเทพเดี๋ยวเราก็ต้อง ตามไปถึงต้นทาง M79 ว่าลักษณะมายังไงแต่เชื่อว่าอาจจะเป็นมาจากชายแดนประเทศเพื่อนอยู่ในภาคเหนือ ที่ทำการค้าอาวุธ โดยการหาช่องทางการสู้รบของประเทศ เมียนมาเนี่ยกับกลุ่มชนกลุ่มน้อยพวกนี้ก็
ว่าเขาซื้ออาวุธเนี่ยราคาเท่าไหร่อะคะแล้วขนมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วคะ
คือไอ้คนถูกจับรับจ้างนะครับเที่ยวละประมาณ10,000 บาทนะครับครั้งนี้ เป็นครั้งที่3ทำมาเป็นครั้งที่3นะครับ คนที่จะจ่ายเงินก็คือคนนี้ นะฮะเรายังไม่ได้เรารู้ตัวละแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัว นะครับคนนี้เป็นคนประสานงาน ระหว่าง แม่ฮ่องสอนอันนี้อยู่แม่สามแลบ ศพเมยจะเป็นคนประสาน79นะครับมานัดเจอกันที่โรงแรมเดอะบิท นะครับโดยให้คนนี้ที่จะจับกุมตัวได้นายสมศักดิ์เนี่ยเป็นคน จัดหาสถานที่พัก อันนี้ก็เป็นลูกน้อง คนนี้เป็นมาประกอบ ส่วน M79 เครื่องยิงลูกระเบิดมี การใช้ในหน่วยราชการ ทหารทั่วไปทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ แต่ว่าผม
อย่าง
นอกจากเครื่องยิงลูกระเบิดหรือว่าอาวุธปืนเนี่ยเราพบเครื่องกระสุนไหมฮะ
มี เครื่องกระสุนนี่จำนวนมากนะเราไม่ได้เอาขึ้นมา
นะครับประกับตัวนี้มันใช้อยู่กับบีบีกัน นะครับเพียงแต่เอามาใส่ให้มันแต่มันสามารถใช้ด้วยกันได้ นะครับก็คาดว่าไอ้ตัวนี้มีส่วนบางส่วนที่ซื้ออะไรมาแล้วประกอบนะครับส่วนเครื่องยิง M79 นี้ซื้อเป็นกระบอกนะครับเดี๋ยวจะ
ที่นายทะเบียนไม่สามารถออกให้ได้เป็นข้อหาหนักจำคุกตั้งแต่ 20 ปีถึง จำคุกตลอดชีวิต
ไอ้ตัว A16 เนี่ยน้ำหนักประมาณเนี้ย
ไอ้ตัวข้างในของจริงฮะ ตัวข้างในเนี่ยของจริงหมดนะมีแค่ประกับมีแค่ประกับ
ในรอบกี่ปีที่จับได้
สามารถยิงได้ฮะทาง
เป็นนะแต่ตอนนี้ไม่เป็นละ สมัยเป็นนักเรียนในร้อยสบายมาก
นี่ในขณะที่เราจับกุมฮะที่ท้ายรถกระบะ สายตรวจเข้าอันนี้ซึ่งหน้าเลยครับ
ถ้าภาพลงยังไงขอเบอร์ภาพหน้าผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ประเทศเพื่อนบ้านในรัฐบาลทหารกับชนกลุ่มน้อยต่างๆตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับซึ่งเขาก็ต้องการ ที่ใช้อาวุธสงครามในการต่อสู้กันยิงลูกระเบิดเนี่ยได้นะครับในส่วนของ M16 ก็คงหาในพื้นที่ทางภาคเหนือนี่แหละมาประกอบกันนะครับในการ รับซื้อแล้วก็หัก กำไรแล้วก็ส่งไปให้ตามแนวชายแดนสังเคสเนี่ยส่งไปที่ แม่สามแลบที่ศพเมยที่แม่ฮ่องสอนฝั่งโน้น
ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่รายงาน